นะคะ แล้วอย่างหนึ่งบ้านเมืองเราเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ต้องการความรักสามัคคีนะคะ ไม่ใช่มานั่งส่อเสียดขัดแย้งยุแยงให้เกิดความแตกแยกหนักขึ้น เราต้องร่วมมือกัน คิดไปในทางที่ดีที่อะไรให้กำลังใจหน่วยงานต่างๆ ที่เขามีหน้าที่ทำงานนะคะ อย่างบางคนมาคอมเมนต์นะคะ ยกตัวอย่างบางคนแบบมาบอกว่า ให้รัฐบาลไปรบสิ ให้รัฐบาลไปรบสิ แล้วคิดว่าทหารเขาไม่ใช่หน่วยงานของรัฐบาลเหรอคะ ค่ะ หน่วยงานของรัฐบาลนะคะมีตั้งกี่กระบวง มีกระทรวงกี่กระทรวงท่านทราบไหมคะ ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยขึ้นกับรัฐบาลนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอะไรต่างๆ ก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลค่ะ อันนี้อยากจะชี้แจงให้ทราบความเป็นจริงนะคะ เวลาคุณพูดอะไรอ่ะมันเหมือนโชว์งองู ไม่เอก <laughs> สระโององูไม่เอกนะมันจะโชว์คุณเองนะคะ คุณบอกว่าทหารอ่ะเก่งทหารรบ พอทหารทำทุกอย่างผ่านไปด้วยดี มีผลงานเสื้อแดงมาเคลม อันนี้ก็ไม่รู้เอาสมองส่วนไหนมาคิดขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้บูลลี่นะคะ แต่ขอนิดนึงนะคะว่าเอาส่วนไหนไปคิด แล้วการพูดอะไรออกมาเป็นลักษณะอคติแบบนี้นะคะ มันบ่งบอกถึงตัวคุณเอง มีแต่ความชิงชัง ไม่ได้มีความห่วงใยชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงเลยนะคะ คือคุณต้องรู้ด้วยว่า อย่างบางคนที่บอกว่าทำไมรัฐบาลไม่ออกไปรบซะเอง มันออกไปรบได้ยังไง รัฐบาลมีหน้าที่ในฝ่ายบริหาร เป็นฝ่ายบริหารจัดการใช้สมองในการแก้ปัญหาแล้วก็ปรึกษาหารือกันทุกหน่วยทุกกระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆนานานะคะ แต่เขาก็พูดไปแล้วนะคะว่าต้องมีเอกภาพในการทำงานเนี่ยค่ะ อย่างทหารกองทัพเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็มีเอกภาพก็คุยปรึกษาหารือตกลงกันนะคะ ตกลงกันเรียบร้อยว่าอะไรกรณีหน้างานเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตัดสินใจได้เลย อันนั้นคือให้เอกภาพในการทำงาน คุณเข้าใจคำว่าเอกภาพไหมคะ คือเราไม่ก้าวก่ายหน้าที่ค่ะ แต่ก็ไม่ทำเกินกว่า ไม่เกินกว่าความเหมาะสมความถูกต้องในการประชุมหารือกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการมาพูดแบบนี้มันจะพูดเหมือนพวกแบบ เด็กไม่รู้อีหนูอีเหน่อะไรแล้วมาท้าตีท้าต่อยกันอะ พ่อฉันเก่งแม่ฉันเก่งบ้านฉันมีไอ้นู้นบ้านฉันมีไอ้นี้เธอไม่มีเลยอะฉันมีทีวีตั้ง 3-4 เครื่องบ้านเธอไม่เห็นจะมีอะไรเลยอย่างนี้เหรอคะคือมานั่งอวดกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่ชาติเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้อะคะพวกท่านขานะคะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าทุกท่านนะคะคือพูดให้ <laughs> เข้าใจกันนิดนึงว่าบางคนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆแต่ขอมาเถียงข้างๆครูไปอย่างนั้นนะคะ หน้าที่ของทหารคือปกป้องอธิปไตยค่ะเป็นรั้วของชาติหน้าที่ของทหารท่านก็ต้องออกไปปกป้องอธิปไตย ของชาติเราอะนะคะส่วนหน้าที่ของรัฐบาลเขาก็เป็นฝ่ายบริหารนะคะรัฐบาลเขาก็จะมีเห็นไหมกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ ก็คนที่เป็นรัฐบาลนั่นแหละค่ะ สสที่ถูกเลือกมาได้รับเลือกมาเขาก็ได้รับตำแหน่งกระทรวงกลาโหมมหาดไทยสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ไปศึกษาดูก็ได้นะคะทุกกระทรวงก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลค่ะแต่จะมีหน้าที่กันคนละอย่างคนละอย่างจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน หัวหน้าใหญ่ของรัฐบาลคือท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้จะใช้อำนาจส่วนตัวนี่เด็ดขาดสั่งการเพราะไม่ใช่เผด็จการนะจ๊ะ เป็นประชาธิปไตยค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีการประชุมต้องมีการปรึกษาหารือมติลงมติกันระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สวแล้วก็ รัฐมนตรีทั้งหลายทั้งแหล่นะคะคุณต้องทราบด้วยนะคะว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารค่ะนะคะแล้วก็อย่าเข้ามาด่าข้างๆคูๆแบบนี้มันดูแล้วมันคุณก็โชว์สระโอนะคะโชว์สระโององูไม่เอกมากเลยนะคะ ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ใช่มาแข่งกันข่มกันกูเก่งมึงด้อยมึงกระจอก แบบนั้นมันไม่ได้นำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญนะคะมันรังแต่จะเกิดความวุ่นวายปวดหัวค่ะหัวจะปวดนะคะแล้วมาคอมเมนต์ทีนึงก็ดิฉันก็แบบพูดไม่ออกเลยนะคะดิฉันก็อดทนสูงมากๆเลยนะคะคิดว่าท่านไม่รู้ก็ไม่ผิดนะคะส่วนคนที่ไปปล่อยข่าวไอ้นู่นไอ้นี่ เพื่อให้เข้าใจผิดไปล้างสมองชาวบ้านที่ไม่รู้อะไรเนี่ยก็ออกมาด่ามานู่นมานี่ความเชื่อผิดๆมันก็ไม่ดีนะคะถ้าจะเชื่อต้องเชื่อให้ถูกนะคะไปศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะคะมีให้ดูเยอะแยะค่ะนะคะ <laughs> ไอ้ที่ขำก็คือว่าทหารทำงานสำเร็จเสื้อแดงเคลมมาสั่นเคลมตรงไหนเสื้อแดงตรงไหนไปเคลมยังไงโอ้ยเงือดไหลเอาสมองส่วนไหนคิดค่ะ อคติล้วนๆความรู้ไม่มีเลยนะคะแบบนั้นนะคะเหนื่อยใจนะคะ มันทำให้เห็นได้ว่าสังคมไทยยังไปไม่ถึงฝันเพราะคน บางคนบางกลุ่มก็ปึกค่ะแต่อวดฉลาดมากนะคะ ไม่รู้อะไรก็เถียงเอาเถียงเอาเถียงให้ชนะอวดรู้อวดฉลาด ฟังไม่ได้สับจะไปกระเดียด โอเคค่ะคนไม่รู้ไม่ผิดนะคะแต่คนที่รู้นี่สิ มาปั่นป่วนเอาความเท็จมาเผยแพร่เพื่อทำลายสร้างความวุ่นวายให้กับชาติบ้านเมืองค่ะแล้วก็อีกเรื่องนะคะขอฝากเอาไว้นะคะ ทุกกรมกองทุกกรมกองทุกกระทรวงนะคะกินเงินเดือนรัฐค่ะและรัฐเก็บภาษีจากประชาชนไปจ่ายเงินเดือนทุกหน่วยงานรัฐรู้ยังคะ เรียนรู้ให้จริงชัดเจนก่อนค่อยมาเถียงช็อตๆๆนะคะอย่าอคติอย่าเอาแต่คิดอย่าเอาแต่รังเกียจอย่าเอาแต่อยากชนะ คือฉันไม่ชอบไอ้พรรคนี้ฉันก็จะเชียร์พรรคนู้นคุณไปเป็นรัฐบาลต่อให้ทำดีขนาดไหนฉันก็ยอมรับไม่ได้ฉันก็จะโจมตีฉันก็จะทำลาย เพราะฉันเสียผลประโยชน์จากพรรคพวกพรรคพวกของฉันเสียผลประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ อยากให้ไม่มีแบบนี้ค่ะจริงๆมันรู้สึกหัวปวดค่ะจริงๆเห็นบ้านเมืองเราอย่างนี้แล้วนะคะฝากไว้ค่ะทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองเราทุกคนจะได้มีความสุขนะคะเศรษฐกิจดีสังคมดีการศึกษาดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ใครมีหน้าที่ทำงานอะไรปล่อยเขาทำงาน ถ้าไม่ชอบไม่พอใจครบวาระเราก็แค่เลือกใหม่เปลี่ยนใหม่เท่านั้นเองไม่เห็นยากเลยนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ